เรื่องราวของสาวฮอตเชียร์ลีดเดอร์ดาวโรงเรียน ที่จู่ๆตื่นมากลายเป็นผู้ชายทำให้เธอต้องหาสาเหตุและวิธีกลับคืนสู่ร่างเดิม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video กับการสปอยหนังเรื่อง The Hot Chick Why สาวฮอตกลายเป็นนายเหย หนังเปิดมาที่ ห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล ณ เมืองอบิสซิเนีย มีตำนานของเจ้าหญิงที่ต้องถูกบังคับให้แต่งงานกับชายที่เธอไม่ได้รัก เธอจึงใช้ต่างหูวิเศษที่เมื่อใส่คนละข้างกับใครก็ตาม ก็จะสลับร่างกับคนคนนั้น และเธอได้สลับร่างกับนางทาสผู้จงรักภักดีของเธอ เพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับชายที่เธอไม่ได้รัก ตัดมาณปัจจุบันที่เจสสิก้าสาวสวยประธานชมรมเชียร์ลีดเดอร์ เธอทั้งสวยทั้งเรียนเก่ง แต่มีนิสัยชอบแกล้งคนอื่นให้อับอาย อย่างวันนี้เธอหลอกให้สาวอวบแต่งชุดเชียร์ลีดเดอร์ทีมคู่แข่งไปเต้นด้วย จนคนในงานเนี่ยแห่ปาของใส่ เจสสิก้ามีเพื่อนสนิทมากๆชื่อเอพิลที่ไม่ว่าเจสสิก้าจะทำอะไร เอพิลก็คอยสนับสนุนเธอหมด ในชั้นเรียนวันนี้เจสสิก้าได้พูดบูลลี่สาวพังชื่ออีเดน ที่เธอเนี่ยทำคะแนนวิชาแม่มดได้เต็มอยู่คนเดียว จนเพื่อนทั้งห้องเนี่ยพาหัวเราะใส่อีเดนทำให้อีเดนเนี่ยร่ายมนต์บางอย่างใส่เจสสิก้า จากนั้นเจสสิก้าก็ได้พูดหว่านล้อมให้ครูใหญ่ซื้อชุดเชียร์ลีดเดอร์ให้ใหม่ ซึ่งเธอเนี่ยก็ทำสำเร็จ เธอกับเพื่อนจึงไปหาซื้อชุดใหม่กันที่ห้างสรรพสินค้า ซึ่งไปที่นั่นสาวๆเนี่ยก็ใช้ความสวยของตัวเองล่อสายตาหนุ่มๆรปภเห็นเข้าเนี่ยถึงก็ขับรถชนป้าย แถมเจสสิก้าไปซื้อเครื่องดื่มกินเนี่ยก็เอานิ้วดูดวิปครีม เล่นซะไอ้หนุ่มคนขายเนี่ยไม่คิดตังค์กันเลย และขณะที่เลือกหาชุดกันอยู่ พวกเธอก็ได้เจอกับทีมเชียร์ลีดเดอร์คู่แข่ง เจสสิก้าก็ได้เอากกนยังไม่คิดเงิน ใส่กระเป๋าของบีอันก้าหัวหน้าทีม จนเธอเนี่ยโดนรปภกระโดดคุบคิดว่าขโมย และก่อนจะกลับนางเอกของเราเนี่ยก็เหลือบไปเห็นร้านขายของเก่าที่ชื่อว่าแมมบูซาและเหมือนอะไรดลใจดึงดูดให้เธอเนี่ยเข้าไป ข้างในเนี่ยก็มีของเก่าโบราณมากมาย ซึ่งเจสสิก้าก็ไปเตะตากับกล่องใบหนึ่ง ที่เปิดมาข้างในก็คือต่างหูวิเศษตอนต้นเรื่อง เธอรู้สึกอยากได้มันมาก ก็เลยถามซื้อกับเจ้าของร้าน แต่เจ้าของร้านเนี่ยก็ไม่ขาย บอกมันเป็นของเก่าแท้ๆ แต่ด้วยความที่เจสสิก้าเนี่ยอยากได้มากๆ เธอก็เลยเอาต่างหูคู่อื่นเนี่ยสลับไว้แทน และก็ได้ขโมยต่างหูคู่นั้นเนี่ยมา และขณะเดียวกันก็ได้มีโจรหน้าหื่นกำลังปล้นปั๊มน้ำมันอยู่ ปั๊มแล้วก็มีเงินน้อยมันก็เลยต้องเอามันฝรั่งไปด้วยซะเลย ซึ่งเจสสิก้ากับเพื่อนเนี่ยก็ดันมาเติมน้ำมันที่นี่พอดี และระหว่างที่รอเด็กปั๊มเนี่ยเธอก็หยิบต่างหูข้างหนึ่งมาใส่ และไอ้โจรก็เดินออกมา สาวๆเนี่ยก็นึกว่าเป็นเด็กปั๊มเลยเรียกมาเติมน้ำมันซะงั้น ซึ่งพอเสร็จไอ้โจรก็เห็นว่าต่างหูคู่หนึ่งเนี่ยตกอยู่ มันก็เลยเก็บไปด้วย และเมื่อเจสสิก้ากลับบ้านในวันนี้ เธอก็มาเห็นบูโก้ น้องชายของเธอเนี่ยแอบเอาชั้นในมาลอง แถมเอาลิปสติกของเธอเนี่ยมาทาอีก สงสัยน้องชายเนี่ยจะเป็นสละ พอตกเย็นบิลลี่ แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็มาหาหน้าบ้าน เธอเนี่ยก็ปีนต้นไม้ลงไปหาเขา ทั้งสองก็ได้จูบกัน แต่เจสสิก้านะก็ยังไม่ยอมมีอะไรกับบิลลี่ เพราะเธออยากให้ครั้งแรกของเธอเนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุด ตัดไปที่โจร เขาก็ได้เอาของที่ขโมยเนี่ยออกมาดู และก็ได้เอาต่างหูเนี่ยมาลองใส่ ซึ่งคืนนั้นเจสสิก้าเธอก็ใส่ต่างหูอีกข้างก่อนนอนเช่นกัน และพอรุ่งเช้า ปรากฏว่าเจสสิก้าเนี่ยเธอกลายร่างเป็นผู้ชายซะงั้น เธอน่ะก็เอะใจตอนไปขี้เพราะจู่ๆเนี่ยมีงูเหลือมโผล่มาจากไหนไม่รู้ทำให้เธอเนี่ยตกใจร้องลั่นบ้าน แถมชุดที่เธอมีเนี่ยก็ใส่ไม่ได้ เธอก็เลยต้องไปเอาชุดพ่อเนี่ยมาใส่ก่อนจะรีบหนีออกมาจากบ้าน จากนั้นเจสสิก้าก็รีบโทรหาเอพิวให้มาหาที่สนามบอลโรงเรียน ซึ่งเอพิวที่มาเจอเนี่ยก็นึกว่าโรคจิตที่ไหน เจสสิก้าก็พยายามบอกว่าเธอเนี่ยคือเจสสิก้า แต่เอพิวเนี่ยก็ไม่เชื่อ แถมฉีดสเปรย์พริกไทยใส่จนตกอัศจรรย์ เจสสิก้าจึงพูดเรื่องเก่าๆ ที่เธอกับเอพิวรู้กันสองคนทำให้เอพิวเนี่ยสัมผัสได้ว่าคือเพื่อนเธอจริงๆ ก็เลยบอกให้เจสสิก้าเนี่ยไปรอที่บ้านของเธอก่อน จากนั้นเอพิวก็เป็นคนโทรเคลียร์กับที่บ้านเจสสิก้าให้ เจสสิก้าเนี่ยก็วุ่นวายกับการดับกลิ่นตัวตัดขนโน่นนี่ ซึ่งเอพิวเนี่ยก็ดันขอเจสสิก้าดูงูเหลือมซะงั้น บอกไหนๆเพื่อนก็เป็นผู้ชายละ พอตกดึกเจสสิก้าก็ได้โทรไปหาบิลลี่แฟนหนุ่ม แต่บิลลี่เนี่ยก็ตกใจเสียงผู้ชายโทรมา และพออีกวันเอพิวก็บอกเรื่องที่เจสสิก้ากลายเป็นผู้ชายกับเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็ดันมาขอดูหำอีกละ จากนั้นทุกคนเนี่ยก็ช่วยกันคิดว่าเจสสิก้าเป็นแบบนี้ได้ยังไง โดยเพื่อนเนี่ยก็พูดว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนที่เกลียดเจสสิก้า ซึ่งคนเกลียดเธอเนี่ยก็โคตรเยอะ ทุกคนเนี่ยจึงจะไปถามกับคนพวกนั้น วันต่อมาเจสสิก้าเธอก็แอบเข้าบ้านตัวเอง แต่พอกระดันมาเห็นเข้าและนึกว่าเป็นคนสวนคนใหม่ เธอเนี่ยก็เลยเนียนเป็นคนสวนซะเลย บอกชื่อตากิโต้ ซึ่งเธอเนี่ยก็ต้องตัดหญ้าทำสวน แถมพ่อเนี่ยยังมาระบายว่าไม่ได้มีอะไรกับแม่นานแล้ว จากนั้นเพื่อนสาวก็พาเจสสิก้าไปคุยกับคนที่เจสสิก้าเนี่ยเคยแกล้ง เพื่อหาสาเหตุที่เธอเนี่ยกลายเป็นผู้ชาย แต่พวกเธอเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง ซึ่งพอไปหาสาวพังที่ชื่อว่าอีเดน ถามเธอว่าเธอได้แช่งอะไรเจสสิก้าไหม อีเดนเธอก็บอกว่าแช่งสารพัดเลยแหละ แต่ก็ไม่ได้แช่งให้เธอเนี่ยเป็นผู้ชาย แต่อีเดนเนี่ยก็บอกว่ามันน่าจะเกิดจากเวทมนต์โบราณ คนที่ทำเนี่ยจะมีรอยสักแมงป่อง ซึ่งคนที่พวกสาวๆจะไปหาอีกคนเนี่ยก็คือบีเอนก้าหัวหน้าทีมเชียร์คู่แข่ง จากนั้นเพื่อนๆก็ได้จับเจสสิก้าแปลงโฉมสมัยหล่อเฟี้ยว พอตกดึกพวกเธอก็ไปเที่ยวผับที่บีเอนก้าชอบไป ซึ่งก็ได้เจอบีเอนก้าเต้นอยู่ที่นั่น เจสสิก้ากับเพื่อนๆก็เลยเข้าไปเต้นใกล้ๆ เพื่อพิสูจน์ว่าเธอเนี่ยมีรอยสักรูปแมงป่องไหม ซึ่งบีเอนก้าเนี่ยก็ดันมาเต้นด้วยซะงั้น แต่ทว่าบีเอนก้าเนี่ยก็ไม่มีรอยสักแมงป่องอย่างที่คิดเอาไว้ และขณะที่สาวๆนั่งดื่มกันต่อ ก็ได้มีผู้ชายเนี่ยเข้ามามอบพวกเธอ เจสสิก้าเนี่ยก็เลยไล่และเผลอตบหน้าไป ซึ่งไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยก็เลยท้าเจสสิก้าต่อยหน้าร้าน แต่พอสู้กันเจสสิก้าดันต่อยชนะซะงั้น พอวันต่อมาเอพิวก็ได้เห็นรอยช้ำที่คอของแฟนเธอทำให้เธอเนี่ยรู้ว่าแฟนเธอเนี่ยนอกใจ จากนั้นเจสสิก้าก็ได้มาสมัครเป็นภารโรงที่โรงเรียน ซึ่งตอนแรกครูใหญ่เนี่ยก็จะไม่รับ แต่เธอก็พูดหวานล้อมครูใหญ่จนแกรับทำงาน และต่อจากนั้นเจสสิก้าก็พยายามหาทางคุยกับบิลลี่แฟนหนุ่ม เรื่องที่เธอเนี่ยกลายเป็นผู้ชาย บอกว่าคืนนั้นเนี่ยเธอโทรหาเขาเอง แต่บิลลี่เนี่ยก็คิดว่าเป็นโรคจิตเดินหนีเลย เวลาต่อมาเจสสิก้าก็ยังเนียนเป็นคนสวนที่บ้านอยู่ครับซึ่งเธอนะก็ได้เล่นบาสกับพ่อน้องชายที่เห็นท่าชูตบาสเนี่ยก็รู้ทันทีว่าเป็นพี่สาวและจากนั้นอีเดนก็พยายามหาสาเหตุที่เกิดขึ้นกับเจสสิก้าต่อและได้ไปเจอเบาะแสคือต่างหูโบราณซึ่งก็เหมือนกับที่เจสสิก้าเนี่ยขโมยมาเลยทุกคนจึงไปที่ร้านแมมบูซ่าและได้รู้สาเหตุที่แท้จริงจากปากเจ้าของร้านเธอเล่าถึงตำนานของเจ้าหญิงที่ใส่สลับร่างกับทาสตัวเองเพราะเธอเนี่ยไม่อยากแต่งงานแต่เจ้าหญิงก็ไม่รู้เรื่องที่ต้องเอาอีกข้างมาสวมถึงจะคืนร่างตัวเองทำให้เจ้าหญิงเนี่ยตกเป็นทาสไปตลอดชีวิตซึ่งเจ้าของร้านก็บอกเจสสิก้าถ้าอยากคืนร่างจะต้องหาต่างหูอีกข้างเนี่ยให้เจอ ต่อมาทุกคนก็ช่วยกันติดใบประกาศตามหาต่างหูจนทั่วเจสสิก้าก็ทำงานเป็นภารโรงอยู่ที่โรงเรียนต่อซึ่งวันหนึ่งเธอก็บังเอิญไปได้ยินวิลลี่คุยกับแฟนเก่าเอพริลซึ่งแฟนเก่าเอพริลนะก็บอกคบกับเอพริลไว้แค่สำรองเท่านั้นแต่สำหรับบิลลี่เขาบอกว่าเขารักเจสสิก้าจากใจจริงเจสสิก้าที่ได้ยินเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลจากนั้นเจสสิก้าก็ไปตามหาต่างหูที่ห้องซึ่งแม่ก็บังเอิญมาเจอเข้าแม่ก็เลยชวนไปกินข้าวด้วยกันแต่ยังไงไม่รู้จู่ๆเนี่ยแม่ดันจู่โจมเข้ามาลวนลามเจสสิก้านึกเลยต้องบอกว่าเธอเนี่ยชอบผู้ชายและบอกแม่ว่าควรทำเรื่องนี้กับสามีเท่านั้นและเธอก็อาสาสระผมให้แม่แทนแต่พ่อนะก็ดันเข้ามาเห็นก็เลยรีบไล่ให้ออกจากบ้านแต่สุดท้ายนะก็จัดกับแม่ต่อด้านบิลลี่ตอนนี้เขาก็เสียใจมากที่เจสสิก้าเนี่ยหายไปไม่บอกแต่จู่ๆเขาก็ขับรถไปเจอเจสสิก้าเข้าซึ่งจริงๆแล้วนะก็คือไอ้โจนั่นเองบิลลี่เนี่ยก็รีบเข้าไปคุยด้วยความคิดถึงแต่ไอ้โจนะก็ได้ไถ่เงินเขาพร้อมขับรถหนีไปเลย วันต่อมานะก็เป็นงานแข่งเชียร์ลีดเดอร์ซึ่งเจสสิก้าเธอก็ได้ใส่ชุดผึ้งมาเต้นในงานบิลลี่ที่เสียใจอยู่ในงานที่เจสสิก้าขโมยรถไปเมื่อคืนแต่วันนี้เธอก็ได้ทำสัญลักษณ์ที่ทั้งคู่เนี่ยชอบทำกันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้นที่เธอยังรักเขาอยู่และเมื่อเหล่าสาวๆโชว์การเต้นของพวกเธอพวกเธอก็ทำได้อย่างดีแต่ก่อนจะจบเจสสิก้าก็ดันทำหมวกเธอหลุดจนคนในงานเนี่ยรู้ว่าเป็นภารโรงมาเต้นด้วยบิลลี่เนี่ยถึงกับอ้วกแตกแต่กฎการแข่งภารโรงสามารถลงแข่งได้ทำให้ทีมเชียร์ของโรงเรียนเจสสิก้าเนี่ยได้รับรางวัล จากนั้นก็ได้มีประกาศตามจับโจรหญิงที่ชอบล่อลวงผู้ชายไปปล้นซึ่งเพื่อนเจสสิก้าเห็นเนี่ยก็รีบโทรหาเพื่อนทันทีว่าเจอร่างของเธอแล้วแต่เจสสิก้ากับเอพิวเนี่ยกลับไม่อยู่บ้านแม่ของเอพิวที่ได้ยินเนี่ยก็ตกใจร่วงจากชั้นสองเลยทางด้านเจสสิก้าเธอก็ได้กลับไปที่บ้านและนางเสียใจที่ไม่ได้ใส่ชุดที่เตรียมเอาไว้เป็นงานพรอมซึ่งน้องชายก็ได้เข้ามาเห็นและบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นพี่ และขณะเดียวกันครูใหญ่ก็ได้ค้นประวัติร่างที่เจสสิก้าใช้อยู่ทำให้ครูใหญ่ได้รู้ว่าเขาชื่อว่าแม็กโทเป็นหัวขโมยที่มีหมายจับในคืนนั้นเจสสิก้าได้ควงเอพิวไปงานพรอมโดยเพื่อนสาวอีกคนก็ไปที่สถานที่ที่ข่าวออกเจอเจสสิก้าและได้เจอเบาะแสเป็นบาร์แห่งหนึ่งด้านเจสสิก้ากับเอพิวทั้งคู่ได้แกล้งจูบกันเพื่อเอาคืนแฟนเก่าเอพริลแต่เมื่อจูบเสร็จเอพริลนั้นก็ดันบอกว่าเธอเนี่ยชอบเจสสิก้าจริงๆซะงั้นแต่เจสสิก้าก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงและไม่อยากทำลายมิตรภาพของทั้งคู่จากนั้นครูใหญ่ก็ได้พาตำรวจมาจับเจสสิก้าแต่เพื่อนๆก็ช่วยขัดขวางไว้และเจสสิก้าเธอก็เห็นบิลลี่ควงบีอันก้ามางานเธอจึงเอาหัวโขกบีอันก้าสลบเลยและก็พยายามบอกบิลลี่อีกครั้งว่าเธอคือเจสสิก้าจริงๆจนบิลลี่เนี่ยเผลอจูบด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยก็รับไม่ได้วิ่งหนี ด้านพ่อแม่ของเจสสิก้าก็ได้ข่าวจากแม่ของเอพิวว่าเจสสิก้าเนี่ยออกข่าว ทุกคนเนี่ยจึงจะไปตามเจสสิก้า และจากนั้นสาวๆก็ไปที่บาร์อาโกโก้ที่เพื่อนเนี่ยได้เบาะแสมา และก็ได้เจอไอ้โจเนี่ยมาทำงานเต้นอยู่ที่นี่ เจสสิก้าก็ได้พูดขอให้โจเนี่ยคืนร่างมาให้เธอ และได้ใช้จังหวะขโมยต่างหูอีกข้างมาได้ ซึ่งโจรก็ยังไปรับงานเต้นต่ออีก แถมคนมาใช้บริการก็คือแฟนเก่าของเอพิว ไม่นานพ่อแม่เจสสิก้าก็มาที่นี่ แต่ก็มาเจอบิลลี่แฟนลูกสาวเนี่ยมาเที่ยวพอดี ด้านเจสสิก้าเธอก็ได้เอาต่างหูสองข้างมาสวม ก่อนที่ไม่นานร่างกายของเธอจะกลับคืนสภาพเดิม ไอ้โจรที่ลูดเสาอยู่ก็คือร่างเช่นกัน ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะมาลากมันไป พ่อกับแม่ที่เห็นเนี่ยก็ถึงกับงงคนสวนไม่ใช่เหรอวะ และบิลลี่เนี่ยก็ได้เข้ามากอดเจสสิก้า ซึ่งเธอก็พยายามจะอธิบาย แต่เขาก็บอกว่าจะพยายามทำใจที่เธอเนี่ยขโมยรถเขา และมาทำงานเต้นอยู่ที่นี่ แม่งไม่เคยเชื่ออะไรเลย ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะจูบกัน และต่อจากนั้นทุกคนก็เรียนจบอย่างที่ตั้งใจ ส่วนไอ้โจเนี่ยก็หนีออกมาได้นะ แต่ก็ดันไปขอขึ้นรถชายรักชายซะงั้น งานนี้เนี่ยมีสยิวแน่นอน และหนังก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ มีอะไรนะก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยยังคงคิดถึงกันอยู่นะ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดห้า คะแนน Rotten Tomato ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ